สมมุติว่าเราจะมาทำรถแค่ budget แค่2 ล้าน
อ่า
2 ล้านเนี่ยมันน้อยนะ คือบางคนบอกว่า2 ล้านเนี่ยคือมันแพงใช่ไหม
สำหรับรถแข่งนะ
ใช่ แต่คือจริงๆอ่ะมันน้อยมาก ล้อเนี่ย
มีอยู่แล้ว
ต่อให้มึงซื้อ100,000อ่ะ
เออ
มันก็100,000แล้วจบเลย สิ่งที่มึงจะแพงคือยาง
มันก็
นี่นะอย่างคันรถอวยอ่ะยางชุดละ40,000ถ้าเอาให้ทำเวลาดีๆคือสนามหนึ่งคือ40,000วิ่งอีกสนามหนึ่งคือ40,000ยางที่ใช้แข่งยางที่เป็นกติกาให้เขาต้องใช้
อ้าว my god
เราไปจ่าย265ใช่ไหม
เออ
ล้อมันยื่นมาผมว่า
เออ
หรือไม่ติดไม่นับว่าติดในนะเอาถ้ามันยื่นออกมา
อ่า
สิ่งแรกคือโดน body part ก่อน เพื่อครอบมัน
อ่า
แล้วพอยื่นออกมา scuff radius จะเพี้ยนเยอะมาก
สัก
แนวโช้คที่ทิ่มมา ถ้าจิ้มมาที่กลางยางคือ scuff ศูนย์แต่ถ้ามันยื่นมาอย่างเงี้ยเยอะๆระยะตรงเนี้ยของกลางยางกับตัวแนวของโช้คที่จิ้มพื้นเนี้ยคือเขาเรียกว่า
เออ เออ อ่า
scuff
เออ
ถ้าหากว่าออกมาเยอะๆเขาเรียก scuff เป็นบวกเยอะ
เออ
เวลาที่ล้อมันหมุนเนี่ยมันจะหมุนรอบแนวโช้คอย่างนี้
ไอ้เหี้ยช่วงล่างก็ว้าวว้าวว้าเลยดีครับ
ถ้าหากว่า น่า นี่ครับ
ได้ข่าวว่าจะทำรถแข่งอะครับเมื่อกี้เอาแบบพูดแบบเมื่อกี้เลย เอาซะหน่อย
<laughs> แม่งไม่เตรียมกูเลย
เออเอาเลยสดๆร้อนๆ
ไม่ ถามกูดีกว่ากูนึกไม่ออกแล้วกูพูดอะไร
คือโปรเจกต์คันใหม่ของพี่เนี่ยที่เป็น E36 เนี่ย4สูบอ่ะ คือต้องบอกว่าโปรเจกต์ที่พี่เอาไปทำเป็น track day ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นมันจะเป็น6สูบ
รถบ้าน มันรถบ้าน
อ่า
ราคา6สูบมันข้อดีคือเครื่องมันทำไม่เยอะมันง่าย และมันตรงรุ่น
มันมีแรง torque อยู่แล้วอะไรใช่ไหม
แล้วก็แบบว่าทุกอย่าง bolt on ตรงรุ่นนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อ่า
แต่ว่า ข้อจำกัดของ body นั้นๆน่ะ ใช้คำว่ารถนั้นๆนะ
อ่า
สมมุติว่าถ้ามึงเป็น Ferrari ก็มีข้อจำกัดของ Ferrari GTR ก็มีข้อจำกัดของ GTR E36 ก็มีข้อจำกัดของ E36 คือ
ต้องเป็นคนเป็น user ใช้ที่ประมาณหนึ่งจะรู้ว่าไอ้รถแบบนี้อาการ
มันจะทำได้ถึงแบบนี้แล้วมันจะหมดแล้ว
แบบนี้
มันจะทำมากกว่านั้นไม่ได้แล้ว
โอเค
เพราะว่า body อันนั้นอ่ะ มันโดนของที่โดน fix จากโรงงานไว้ว่าวางแบบนี้
มันไม่ได้เกิดมาเพื่อรถเป็นรถแข่ง
ล้อให้ใส่แบบนี้ ใช่ ล้อให้ใส่แบบนี้ grip มันก็ได้เท่านี้
อ่า
aero มันก็เป็นแบบนั้น มันก็ได้เท่านั้น มันเพิ่มไม่ได้
โอเค
คือ grip เนี่ยมันมีสองอย่างมันสร้างขึ้นมาหนึ่งคือ
กิฟคืออะไรพี่ภาษาไทย
traction แล้วกัน traction
คือการยึดเกาะกับถนน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันมีสองอย่างก็คือ เกิดจากstatic grip
เออ
กับ dynamic grip
แล้ว static เนี่ยคืออะไร
static grip เนี่ยคือ
ยางวะ
น้ำหนักรถกับยาง
น้ำหนักรถกับยางที่กดลงพื้น
ใช่ ใช่ จริงๆ meaning ก็คือ F เท่ากับ mu n n เยอะก็คือกดเยอะถูกป่ะ
โอเค อ่า
จริงความหมายคือถ้ารถยิ่งหนักๆก็ยิ่งเกาะ แต่พอยิ่งหนักๆเยอะๆอ่ะมันก็จะมีโมเมนตัมเยอะมันก็ไม่ดี
โมเมนตัมหมายถึงว่าพอรถจากหยุดอยู่นิ่งแล้วไปสู่ความเร็วแล้วเบรกเนี่ยมันก็จะมีความเฉื่อยลงไป
สมมติรถ ใช่ มันมี ใช่มันหรือว่าตรงๆอยู่100จะเลี้ยวกระทันหันมันก็จะมีความเฉื่อยมันก็จะเลี้ยวยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ถ้าเป็นรถเบาอย่างเช่นพวกโลตัส
รถเบามันก็จะพลิ้ว
จะผิว
มันพลิ้วเพราะว่าโมเมนตัมมันน้อยน้ำหนักมันน้อย
อ่า
แต่ grip มันน้อยก็เพราะว่ายางมันเล็กมันก็โลตัสมันไม่จำเป็นต้องใช้ล้อ18ยาง265เพราะว่ารถมันเบา
มันใช้แค่แบบ205 225ก็เลี้ยวกระจายแล้ว
ใช่ใช่เพราะ และอีกอันหนึ่งคือ Dynamic Grip
อ่ะ
Dynamic Grip เนี่ยรถทุกคันมีหมด แต่จะเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แล้ว Dynamic Grip นี่ก็คือ Aero ถูกไหม
ใช่ เพราะว่า Dynamic คืออะไรที่ไม่คงที่
ไม่คงที่ก็คืออากาศที่ปะทะรถอะไรอย่างงี้ถูกปะ
ใช่คือแรง grip ตรงเนี้ย มันจะแปรผันตามความเร็ว
โอเค
ยิ่งเร็วก็จะมี grip เยอะขึ้น
ยิ่งเร็วยิ่งลอยเหมือนเครื่องบินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ยิ่งแต่อันนี้ยิ่งเร็วยิ่งกด แล้วกดคือกดหน้าหรือกดหลัง
อ่า
อะไรแบบนี้
ก็คือโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็คือจะทำเรื่องแรงกด
คือ ใช่จะ
แล้วก็ลดน้ำหนักรถด้วย
เครื่องยนต์อ่ะ ไม่ได้มองเพราะว่า
อืม
มันไม่ยากถ้าจะทำแบบสมมติว่า target คือ500ม้า500ม้าเนี่ยนะเครื่องที่อะไรก็ทำได้
ใช่
แล้วทำคือทำยังไง500ม้าให้มันทน มากกว่า ซึ่ง
ให้มันแบบเล่นในสนามได้โดยที่ไม่เสี่ยง
ใช่อาจจะ ให้มันไม่พัง แล้วก็เราโจทย์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ aero มันอิสระ เราสามารถใส่ไอเดียเข้าไปได้ ให้มันมี downforce เยอะโดยที่ drag ต่ำ
Downforce เยอะ downforce คือแรงกด
แรงกดเยอะโดยที่
drag
drag น้อยแรงต้านน้อย
drag คือแรงต้านน้อย
อะไรเงี้ย
ก็ทำให้รถให้มันเป็นรูปหยดน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันไอเดียมัน ideal เกินมันงั้นอันนั้นมันจะลิฟต์มันจะเยอะ
ใกล้เคียง ideal เกิน
มันจะไม่เกิด downforce
อ๋อมันจะแบบมันจะไหลไปแต่ว่ามันจะไม่เกิดแรงกด
อันนั้น drag น้อย โปรไฟล์ streamline มันไม่เกิดแรงกด
โปรไฟล์ streamline คืออะไรครับ
streamline คือหยดน้ำน่ะเขาเรียกว่าหยดน้ำเขาเรียกว่า
อ๋อโอเค
streamline
ให้เพื่อนๆนึกถึงรถที่นะที่มันเป็นหยดน้ำเวลาเขา test ลมอ่ะเอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็ เครื่องเนี่ย ก็เลยมองว่า downsize ลงแค่สี่สูบพอ
แล้วเทอร์โบไหม
เทอร์โบอยู่แล้ว ถ้างั้นมันมาไม่ถึง
ก็ได้สักประมาณสัก300 350เดา
จริงๆ ตั้งไว้คืออยากให้สัก ตอน peak คือ500 peak ของเทอร์โบนะ500พอ
แสดงว่าก็เดี๋ยวก็ว่ากันเรื่องเครื่องว่าทำเครื่องนู่นนี่นั่นไป
กำลังหาอยู่ว่าจะใช้เครื่องอะไรดีที่ reliable ดี spare part โอเค แล้ว
Koenigsegg ไง3สูบเทอร์โบ 1.5 700ม้า
อันเนี้ยเห็นว่ามันคือทุกคนไป downsizing หมด เพราะว่าต้องการน้ำหนักเบา
เออ
แล้วพอเครื่องมันเล็กลงจาก6สูบเป็นเหลือ4สูบใช่ไหม
อ่า
ไซส์อ่ะของมันก็เล็กลง มันทำให้เราทำพื้นที่ในห้องเครื่องให้มีลมผ่านทำ duct เพิ่มได้ ให้ตรงนั้นระบายความร้อนดีขึ้น
นี่สองโรเตอร์ไหม
ทุกอย่างเร็วขึ้น
สองโรเตอร์เทอร์โบ
consumption นะไม่ได้อ่ะ
อ๋อแดกน้ำมันอย่างเหี้ย
พอแดกน้ำมันมากใช่ไหมสุดท้ายถังน้ำมันต้องใหญ่
ก็ต้องวิ่งแบกน้ำมันอีก
น้ำหนักก็เยอะ ใช่ มันก็ไม่ได้ อะไรที่เครื่องใช้อะไรที่ efficiency สูงๆอะไรเงี้ย ถ้า
แล้วพี่คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องอะไร
กำลังดูใช้เครื่อง BM Gen ใหม่อยู่
ก็คือ
N20 B48
B18 B18 กับ N20 นี่คนละอันกันถูกปะ
พออ่าน N20 คือเครื่อง 320i F30
อ่า
B48 คือเครื่องพวก 330i F30 หรือไม่ก็ G20 อะไรเงี้ย
แต่มันมี ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอตัวธรรมดาเนี่ย I ไม่ E อ่ะ
อ๋อโอเค 330i
คือพวกนั้นอ่ะ ข้อดีคือ อนาคตอ่ะเดี๋ยวมันจะอะไรเยอะเพราะมันเครื่อง
โอเคเพราะว่ามันเริ่มจะแบบ10
รถบ้าน
ปีแล้ว
เครื่องรถบ้านใช่ไหมแล้วก็ เทอร์โบจากโรงงาน internal part มันทน
แต่มันได้ถึง500เลยเหรอ
มัน ถ้า N ยี่เนี่ยเคยทำเดิมๆเยอะสุดเรา320
อืม
แต่เครื่องเดิมก็350ได้นะ แต่ว่า
อืม พอเป็นเครื่องรถแข่งแล้วก็ลูกก้านข้อ
ใช่ใช่ก็ต้องมีลูกก้านอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ฝา
คือมัน500ได้อยู่แล้ว
ก็น่าจะใกล้เคียง
แต่คือ ไอ้เครื่องอ่ะเรื่องเล็กไม่ใช่ความยากความยากคือทำยังไงให้มันเบา
อ่า ทำยังไงให้มันเบาหมายถึงเครื่องหรือรถ
ทำยังไง ทำยังไงให้รถมันเบา
มันเบาแล้วต้องมีแรงกดที่ดีด้วย
แล้วใน budget ที่จำกัด ถ้าหากว่ารถมันทำแบบมี budget ไม่จำกัด5 ล้าน10 ล้านที่อะไรก็ได้
เออก็จริง
ถูกป่ะแต่คือสมมุติว่าเราจะมาทำรถแค่ budget แค่2 ล้าน
อ่า
2 ล้านเนี่ยมันน้อยนะคือบางคนบอกว่า2 ล้านเนี่ยคือมันแพงใช่ไหม
สำหรับรถแข่งนะ
ใช่แต่คือจริงๆมันน้อยมาก
อ่ะแล้วแบบสมมติอย่างคนที่เขาแบบเพิ่งเริ่มสนใจรถแข่งพี่2
มันน้อยมากมันน้อยมาก
ล้านเนี่ยพี่เอาไปทำอะไรทำไมมันถึงแบบงบขนาดนี้เลยหมายถึงว่าอะลองอธิบายแบบคร่าวๆหน่อยก็ได้
เอาแค่โง่ๆก่อน กล่อง ระบบสายไฟจอนู่นนี่นั่น
อ่ะ100,000
เกิน
อ่ะ
แค่ถ้ารถบ้านแล้วกันรถบ้านนะเอากล่องใบหนึ่งสายไฟจูนแค่เครื่องเดียว
70,000
ประมาณ80,000ใช่ไหม
70-80,000ต้องมี
อ่ะ add จอไปโง่ๆอีก50,000เอาถูกๆนะถูกๆเอาถูกๆไม่ต้องเอาแบบแบรนด์ไฮโซแบรนด์ไฮโซเนี่ยโมดูลเนี่ยประมาณ500,000
stand alone อ่ะ เออ เออ
ถึง 600,000
แบรนด์ไฮโซก็อารมณ์ประมาณ MoTeC อะไรเงี้ย
ใช่ใช่อะไรเงี้ยแบบเอาแบบฟังก์ชันสุดทุกอย่างถ้า
อันนี้ ECU Master เนี่ยสมมุติว่าถ้าทำในรถบ้านเนี่ยกล่องสายไฟ
ข้อตัวเลขนะรวมสายไฟนะ
อ่า
น่าจะประมาณ200,000กว่า 300,000
ในรถบ้าน
ไม่รถแข่งขอโทษถ้าในรถบ้านเหรอในรถบ้านก็แค่กล่องสายไฟจอใช่ไหม
อ่า
น่าจะสัก150,000
ก็เริ่มแพงอะนะ
แต่ว่าถ้าแค่กล่องอย่างเดียวก็สัก80,000รวมสายไฟรวมจูน
นี่ยังไม่รวม อันนี้แสนกว่าบาทล้อยางโช้ค้
ล อยางเนี่ยคือไอ้เคี้ยล้อยางอ่ะแม่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า ล้อเนี่ย
มีอยู่แล้ว
ต่อให้มึงซื้อ100,000อ่ะ
เออ
มันก็100,000ต้องจบเลยสิ่งที่มึงจะแพงคือยาง
มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะยางสี่เส้นก็ 20,000
มึงไปเรื่อย ไม่ ยางพวกนี้นะอย่างคันรถอวยอ่ะยางชุดละ40,000ถ้าเอาให้ทำเวลาดีๆคือส
อ้าว my god
นามหนึ่งคือ40,000วิ่งอีกสนามหนึ่งคือ40,000
ยาง40,000คือไอยาง slick ที่
ไม่ใช่สลิกยางที่ใช้แข่งยางที่เป็นกติกาให้เขาต้องใช้
อ๋ออ๋อที่ยางที่แบบสำหรับแข่งเท่านั้นห้ามลงซันห้ามลงใช้อ๋อ
แล้ว อ๋อใช่ ชุดละ40,000แล้วถ้าหากว่าเราอยากได้เวลาดีๆใช่ไหม
เหี้ยเดือดจัด
มึงต้องใช้เวลาใหม่อย่างถ้าซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ย
ต้องเปลี่ยน
TSS
เออ
ยางเขาใช้อยู่สนามหนึ่งอ่ะ4 ชุด
หู
ชุดหนึ่งใช่ไหมประมาณ 90,000
TSS เนี่ยก็คือพวกแลมโบพวกเฟิร์มแมคลาเรน
ใช่ใช่ใช่ ใช่พวกนั้นเนี่ยG คลาส GTM เนี่ย GT3 อะไรเงี้ย
เออ
ถ้ายางสนามหนึ่งจะประมาณ400,000
ก็คือพวกพอร์ตพวกอะไรเงี้ย
จะประมาณ400,000คือมันจะแพงพวกที่นั้นไม่ได้แพงรถ
โอเคแพงแบบอะไรที่เปลี่ยนทิ้ง
ใช่แล้วน้ำมันเครื่องรุ่นนี่นั่น everything คือทุกอย่างมันจะ running cost มันจะแพงมาก
มันก็จะแบบไหลไหลไหลไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
แต่คือ E36 เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในซุปเปอร์ขนาดนั้นใช่ไหม
อืม
คือถ้าหมายถึงว่าเอาแค่กล่องสายไฟ body เครื่องมันก็แตะแตะล้านก็น่าจะมีสิทธิ์
ใช่แค่นั้นก็จะล้านแล้ว
เอาแล้วก็ต้องมีการปรับแต่ง cockpit ทำ
ไอ้พวกนั้นจริงๆ
นู่นนี่นั่นอีกใช่ไหม
ค่าทำอ่ะมันไม่แพงหรอกเพราะว่ามันเป็นการทำแบบเหมาใช่ไหม
อ่า
แต่ว่า ไอ้ที่แพงเนี่ยมันจะคือแบบว่า อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรที่แม่งเบาๆ อะไรที่แม่งปรับได้เยอะๆเอาที่เราเมื่อกี้เราพูดเรื่องช่วงล่างกันใช่ป่ะ
อะไรอะอย่างเช่นอะไร เออ
ช่วงล่างปีกนก billet อลูมิเนียม
โอ้โห
อ่า
อย่างนี้จะแบบ4-5 หมื่นเราต้องมีอ่ะ
มันประมาณ80,000เลยคู่หน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ก็หมายถึงว่าข้างละ40,000 อะไรนะ
ใช่ใช่แต่เบากว่าเดิมสักถ้าสมมติของเดิมหนัก12 โลไอ้เหี้ยเนี่ยเหลือ 4 โล
อ่ะ ก็ทำให้ช่วงล่างเปลี่ยนกันคนละโลกแล้วนะ
แต่ คือในรถบ้านมันจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ย
อ่า จริงจริง
แล้วเบ็ดเสร็จพอรวมทั้งหมด everything อ่ะ มันก็จะจบอยู่ประมาณ
เอ้ยมีเบรกด้วยมา
เบรกนะถ้าเอาของแท้นะพูดของแท้หน้าหลังก็300,000
เออ ท่วมเลยวะ
ผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกปกติรถบ้านเราใช้เท่าไหร่ 4,000
ประมาณ
3,000 4,000 ใช่ไหม
แพงสุดละ
ถ้าเป็นผ้าซิ่งผ้าที่เขาใช้กันแบบดีๆใช่ไหม PFC PFC อ่ะยี่ห้อนี้เคยได้ยินใช่ไห
เออเออคุณ
มหรือว่าปากิจเลสซิ่ง
โอ้โห
พวกเนี้ยผ้าคู่หนึ่งก็ประมาณ
20,000ได้ไหม
ประมาณ 25,000 30,000
โอ้ ยขายราคาถูกซะด้วย
ผ้าเบรก น่ะจะราคาประมาณนั้นใช่ แล้วแม่งใช้ไป3 สนามแม่งต้องเปลี่ยน
น้ำมันเบรกอะต้องใช้ดอท
แม่งเบรกก็ปกติผมใช้ 5.1 เพราะว่า
5.1
5.1 มันยัง จอดได้แต่ถ้าซุปแล้วซุปถ้าหากว่าดีกว่านั้นคือต้องเป็น Super Dot 4
อ่า
แต่ Super Dot 4เนี่ย ค่า maintenance น่ะมันสูงกว่า 5.1
หมายถึงต้องแบบท่อยางเดินระบบอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้
จริงเบรกมันทำทั้งคันอยู่แล้วระบบ
อ่า
แต่คือไอตัวน้ำมันเนี่ยมันแพงกว่า 5.1 เท่าหนึ่ง
อ่า <laughs> แล้ว5.1ราคาลิตรเท่าไหร่
ก็ตีสัก1,000
โอ้โหใช้3 ลิตรแป๊บแป๊บเปลี่ยนแป๊บแป๊บเปลี่ยนทิ้ง
ใช้จริงๆใช้จริงๆอ่ะถ้าหากว่าไล่ระบบแบบดีๆมันจะใช้ประมาณ5 ลิตร
5 ลิตร
เพราะมันเอาของเดิมของใหม่ทิ้งด้วย
อ่าไล่เพื่อให้ไม่มีฟองด้วยนู่นนี่นั่น
ใช่แต่คือจริงๆถ้าใช้เท้าไล่ใช้ปกติ2 ลิตรหมดแล้วลิตรหนึ่งลิตรครึ่งแต่ว่ามันยัง
อืม
มีของเก่าอยู่ ถ้าหากว่าไล่ที่ดีใช่ไหมมันต้องทำไงฮะ มันเอา pressure ไปกดที่บนฝา แล้วใช้เครื่องข้างล่างแว็กออกแล้วข้างบนก็ดัน มันก็จะใส่เข้าแล้วก็ drain ทิ้ง drain ทิ้ง drain ทิ้งออกไป
มันจะเหมือนกับเครื่อง flushing เครื่องอะไรนะ
ใช่เหมือน flushing เกียร์จะเป็นแนวนั้น
แต่นี่เป็น flushing น้ำมันเบรกแทน
ใช่แต่ว่าคือมันก็จะแบบน้ำมันก็จะคูณ2เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงอะไรทุกอย่างก็ดูแพงแพงมาหมดเลย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
นี่คุยกันเล่นๆเนี่ยตอนนี้ก็ทะลุล้านแล้วนะทำรถแข่งใน
ใช่ใช่ใช่
step ที่พี่ทำถูกไหม
ใช่ฮะแต่คือด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ต้องการทำรถแบบ แค่วิ่งได้อะวิ่งได้กับวิ่งดีไม่เหมือนกัน
อ่า
ถ้าวิ่งได้อะก็ซื้อรถเปลี่ยนโช้คใส่ล้อยางแม่งวิ่งได้แล้ว
อืมจริง
ทุกอย่างดีมีตัดไฟใส่ roll bar อะไรเงี้ยแต่พอจะวิ่งดีเนี่ย คือต้องคิดว่าอ๋อเรามีข้อจำกัดอะไรแล้วจะทำลายข้อจำกัดนั้นยังไง
อ่ะแล้วสมมติมีคนถามว่าพี่แล้วถ้าสมมติผมแบบผมมีตังค์นะแต่ผมอยากมาทำกับพี่เนี่ยผมสามารถมาทำกับพี่ปีนี้เลยได้ไหมแบบปีนี้ยังเหลือโควต้ารถแข่งนะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่ว่างแล้ว
<laughs> ไม่ว่างอะ
เอามาคุยก่อนคือก่อนที่จะทำให้ใครต้องดูว่าคนนั้นเขา character เขาเป็นยังไงเขา
อ๋อเขาไปสายไหนเขาขับเป็นแบบไหน
ใช่คือบางอย่างคือถ้าหากว่าคนธรรมดายังไม่เก่งใช่ป่ะ
เออ
ก็ควรจะเริ่มจากรถธรรมดาก่อนมันจะถูกดังกว่า
อ๋อก็แบบเอาคุณก็ไปซื้อสามดอคันหนึ่งมาแบบ
มาถามรอแพงถ้าถามกูนะตอนเนี้ย
อ่า
แจ๊สบีโอ ถูกกว่าเพราะว่า ค่า maintenance ต่ำกว่า
เออเพราะมันยังไงมันก็ไม่พังอยู่แล้วแจ๊สบีโอ
เราไม่ได้สนใจว่าถามแจ๊สเนี่ยประมาณ300,000 400,000ใช่
เออ
แต่ถ้าถามประตูอาจจะ200,000แสนกว่าแต่ถามประตูเนี่ยต้อง maintenance
อ่าใช่
แม่งพังแล้วมันเก่าแต่พวกรถพวกนั้นมันไม่ต้องทำ
โอเค อ๋อก็เอาง่ายๆว่าดูรายการเล็กๆที่เขาแข่งกันว่ารุ่นเล็กสุดเนี่ย
ใช่แล้วรถพวกนั้นอ่ะเราก็ทำให้มันดีได้ใช่แต่ถ้าบอกว่าอยากทำแจ๊สให้มันดีมากๆหรืออะไรก็ทำได้แต่ก็อย่างว่าข้อจำกัดแม่งที่
มัน อืม
body มันมีต่อให้มันจะทำ aero ทุกอย่างแบบเทพเจ้าเหี้ยอะไรแม่งก็ยัง body ใน track wheelbase เท่านั้นอ่ะช่วงล่างที่รับภาระ load ได้เท่านั้นยางที่รับ
การดีไซน์ช่วงล่างมันออกแบบมาเป็นแบบนั้นมันก็ได้เท่านั้นใช่ไหม
มา ใช่ใช่คือยาง limit ทุกอย่างมันอยู่ที่ยาง
เออเอาอย่างนี้มีคนถามพี่แล้วผมทำแจ๊สซิ่งมาแล้วผมแบบสมมติแจ๊สผมมี400ม้าเลยผมใส่ยาง265ผมจะวิ่งดีเท่าแบบ พวก รถที่สามารถปรับ traction หลังแบบทำมุมทำอะไรได้ไหม
แบบว่า มัน
อันนี้คือถามแทนเผื่อมีคนอยากรู้
คือจริงๆต้องบอกว่าใน term engineer มันทำได้แต่คือในเทอมของ
เออ
ลูกค้าที่จะจ่าย
มันจะจ่าย
มันจ่ายไม่ได้
อ่า
สมมุติว่าถ้าหากว่า เราไปจ่าย265ใช่ไหม
เออ
ล้อมันยื่นมาผมว่า
เออ
หรือไม่ติดไม่นับว่าติดในนะเอาถ้ามันยื่นออกมา
อ่า
สิ่งแรกคือโดน body part ก่อนเพื่อครอบมัน
อ่า
แล้วพอยื่นออกมา scuff radius จะเพี้ยนเยอะมาก
scuff radius คืออะไร คือมุมเลี้ยวอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าไง
นี่นะโอ้โหอธิบายอันนี้หน้ารถ
เออ
อันนี้ล้อ
เออ
มีสองข้างถูกป่ะ
เออ
แนวโช้คที่ทิ่มมาถ้าจิ้มมาที่กลางยางคือ scuff ศูนย์แต่ถ้ามันยื่นมาอย่างเงี้ยเยอะๆระยะตรงเนี้ยของกลางยางกับตัวแนวของโช้คที่จิ้มพื้นเนี้ยคือเขาเรียกว่า
เออ เออ เออ
scuff
เออ
ถ้าหากว่าออกมาเยอะๆเขาเรียก scuff เป็นบวกเยอะ
เออ
เวลาที่ล้อมันหมุนเนี่ยมันจะหมุนรอบแนวโช้คอย่างนี้
ไอ้เหี้ยช่วงล่างก็ว้าวว้าวว้าเลย
ถ้าหากว่า แล้วแต่สมมติว่าของเดิมมันดีไซน์อย่างเงี้ยจิ้มมาตรงกลางกลางโช้ค
เออ เออ
มันหมุนเนี่ยมันหมุนงี้
เออ
มันจะไม่มีโมเมนต์แต่ถ้ามันยื่นมาเยอะๆอย่างเงี้ย มันหักมันก็จะมีโมเมนต์เยอะแล้วเวลารถวิ่งอ่ะมันจะมีแรงที่ทำกับล้อแล้วมางัดกับตัวปีกนกให้ล้อมันเด้งมาข้างหลัง
อาการเป็นยังไง
รถมันจะ พวงมาลัยมันจะ wobbling แล้วก็สั่นๆแล้วก็พวงมาลัยหนัก
สั่นๆพวงมาลัยหนัก
แล้วเวลาหักพวงมาลัยเยอะๆมันจะ
under
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร aligning torque feedback ที่ขึ้นมาที่พวงมาลัยอ่ะมันจะหักไปแล้วมันจะหายห่วงไป
แบบวู้แบบ
ใช่ตอนแรกคือจากความรู้สึกเวลาขับรถใช่ไหม
อ่า
ถ้ารถที่ดีอ่ะมี grip คนขับจะรู้อาการของรถจากพวงมาลัยหักไปเรื่อยเอ้ยรถมี grip อยู่ grip อยู่ แล้วอยู่ๆก็หักหายแบบฟึบคืออากาศฟึบเนี่ย
แล้วก็ ต้องแก้
คือรถมันไม่มี grip แล้ว
หมดแล้ว
คือถ้าหากรถที่มี scuff ที่ไปเยอะๆมากๆอ่ะอาการตรงเนี้ยมันจะชัดแล้วมันจะแรงมันจะเร็ว
อ๋อ
เพราะว่าล้อมันจากที่มันอยู่ตรงๆอย่างนี้ฮะอันนี้คือแนวโช้คนะ
เออ
พอหักมาปั๊บปั๊บล้อมันไม่เต็มหน้าแม่งเลยลื่นพึด
อ๋อ
แล้วถามว่าแล้วจะแก้เฮี้ยเนี่ยทำไง มึงต้องทำมุมโช้คใหม่เพื่อจิ้มตรงกลางปีกนกใหม่แก้คอม้าค่าจ่ายเท่าไหร่
ไม่คุ้มอ่ะ มันก็เลยเป็นข้อจำกัดที่ว่ารถ body นั้นแม่งใส่ยางได้สูงสุดแค่ประมาณสุดแค่นี้
ที่เขาดีไซน์จากโรงงานเพราะเราใช้ part เดิมยกเว้นว่าเอ้ยเจ้าของรถบอกว่าพี่ผมอยากลุยแม่งเลยผมชอบ
อืม
GK มาก
อืม
ผมอยากทำ GK วิ่งปีละนาที10เอ้ยนาทีถ้วน
อืม อ่า
นาทีถ้วน 1.00 นะหรือบุรีรัมย์แบบนาที40อะไรเงี้ยนาที 30ทำได้แต่ว่า
อ่า อ่า
ต้องลุ้นนะว่าถ้าเราทำแบบนั้นไปแล้วอ่ะแม่งจะได้หรือเปล่า คือในทางทฤษฎีอ่ะ ถ้าสมมุติว่า ปอร์เช่กัน
อ่า
ปอร์เช่ GT3 เนี่ยวิ่งนาที38ใช่ป่ะบุรีรัมย์
อ่า
ถ้าเราอยากวิ่งนาที38อ่ะรถมึงต้องใช้ยางแบบเดียวกับปอร์เช่
โอ้โหเฮียแก้ช่วงล่างหมดทั้งคัน
แล้ว รถมึงต้องหนักเท่าปอร์เช่ต้องมี downforce เท่าปอร์เช่ เท่า GT3
เย็ดแม่งยากเลย
คำถามคือแล้วมึงจะทำให้แจ๊สอ่ะ มีสิ่งพวกนี้นั้นยังไง
มันคือการวิจัยและพัฒนานะ
มันคือการสร้างแล้วถามว่าแล้วมึงจะจ่ายมันไหม
ถ้า weight กันแล้วว่าจ่ายเท่านี้กับไปซื้อปอร์เช่บางคนว่าผมซื้อปอร์เช่ดีกว่า
ใช่สบายกว่าไม่ต้องลุ้นเพราะมันวิ่งได้เลยไปเพิ่มคนแต่คือคนที่ทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นสายที่คนที่ไปทำรถ
เออ
time attack
เออ
ที่เอ้ยผมทำใน budget แล้วเอาหัวเข้าไปใส่
แล้วผมชอบ body นี้ผมอยากวิ่งกับมันผมผูกพันเป็นสนุกอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็คือ ใช่ อย่างที่เราทำ E36 เพราะว่าเราชอบ E36 อยู่แล้วแล้วมันถูก E36 มันลดแสนกว่าบาท
อย่างนี้แล้วมีคนถามว่าถ้าสี่ประตูกับสองประตูมันต่างกันไหมพี่สมมติพื้นฐาน body กันอะ
เหมือนกันเพราะว่า track wheelbase เท่ากัน
อ้าวแล้วน้ำหนักอะสี่ประตูมันมีประตูต้องสี่อันมันหนักกว่าปะ
จากที่ทำมาเหมือนสี่ประตูเบากว่า
เบากว่า
ใช่สี่ประตูทำแล้วจะเฟี้ยว
อ่า
ในมุมกูนะสี่ประตูเฟี้ยวกว่าแต่ว่าแม่งไม่เท่แล้วสองประตู
อ่าใช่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 เพราะรถแข่งมันต้องแบบเฮียมันต้องสองประตู แล้ว มีคำถามอีกอย่างหนึ่งรถแข่งสองประตูเนี่ย หมายถึงว่าสี่ประตูเนี่ยมันก็จะเปิดประตูได้สั้นๆถูกป่ะแต่สองประตูเนี่ยมันจะประตูยาวกว่ามันจำเป็นไหมที่ว่ารถแข่งมันต้องใช้ประตูยาวเพื่อให้คนนักแข่งมันออกง่ายเวลาแบบสมมติเกิดอุบัติเหตุหรืออะไร
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย อ๋อ
ไม่เกี่ยว สุดท้ายติด roll bar อยู่ดิติด roll cage ออกไม่ได้
เออจริงมันก็ออกยากอยู่เลย
ถ้าหากรายการที่แบบว่ามีกฎเยอะๆนี่จะมีกฎเลยว่า ในไทยไม่มีนะในไทยไม่เคยเจอ
เออ
เอาคนเข้าไปในรถตึม แล้วก็จับเวลา ให้เด็กออกให้คนขับออกจากรถภายในกี่วิกี่วิ เหมือน Formula Student ตอน Inspection เลย ใน
เพื่อที่ว่าจะ save คน
Formula One ก็ต้องทำ เวลามีรถมีอุบัติเหตุไฟไหม้คนต้องออกมาได้ทัน
แต่ถ้าคนออกมาไม่ได้ก็คือคุณไม่ผ่าน inspection
ก็คือ ใช่คุณก็แข่งมาได้
ไอ้เหี้ย
มันมีนะฝรั่งเคยเห็นอยู่
โคตรมัน
แต่จำไม่ได้รายการอะไร
โคตรมัน
เป็นรถสร้างเลยเป็นรถสร้าง
อ้าว เออผมคุยกับพี่ก็มันเหมือนกันนะ แล้วจะได้เห็นไอ้คันเนี้ยไอ E36 เนี่ย เมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็มีปีนะรถเพิ่งมายังไม่รื้อไม่ทำอะไรเลย
คิดว่า ให้พาไปดูรถหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ให้ได้
ไม่ได้
พาไปดูรถคันอื่นไหมที่อยู่ในเนี้ย มีปะ
ไม่เอาไม่ให้ดู
เฮ้ยให้ดูด้วยไอ้มาคุยเอง
ให้มาค่อยมาดูบนหลัง
โอ้ เออ คือถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อพี่ตรงไหนอะไรไงแบบอ่ะอย่างสมมติว่า
ก็
ไม่ได้ทำแบบ36ขนาดนี้นะ แต่แบบเฮ้ยผมมีรถแล้วผมอยากวิ่ง track day อะไรเงี้ย
มา Shift Up Group ก็ได้ครับทักในเพจ
ทักมาในเพจว่าเอ้ยผมอยากนี่ผมดูนี่มาแล้วสนใจ
ใช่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 
ก็คุยกับ พี่ได้เลย
แล้วก็ให้เข้ามาคุยก่อนว่าอยากได้อะไรเพราะว่า
ความต้องการของคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วแต่ละคนก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
อ่า
ต้องได้รู้จักกันก่อน
รู้จัก character ของคนขับก่อน
ใช่ใช่
จะได้แบบว่า setting ได้ถูกต้องว่า
ใช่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 คือ
อะไรยังไง
มัน จะพูดไงอ่ะแต่คนมันชอบไม่เหมือนกันแล้วบางทีมันส่วนมากที่เจออธิบายไม่ได้ ว่าตัวเองชอบอะไร
อ่ะแบบเอ้ยผมว่าผมชอบอันนี้แต่แบบเอ้ย
อ่า
หรือเปล่า แล้วอย่างนี้มีอีกคำถามหนึ่งแล้วถ้าสมมุติแบบ
ใช่
ตอนเนี้ย ผมชอบแต่ผมไม่รู้ว่าผมชอบอะไร พี่มีรถให้ลองขับแบบใน track ไหมว่าแบบเอ้ยมีกี่สไตล์มีอะไรอย่างเงี้ย
มี มี มีจริงๆมีลองโดเรมอนน้อยก่อนเนี่ยโดเรมอน E36 เนี่ยลองรถธรรมดามียันปอร์เช่เลยมีหลายแบบ
อ่า แต่มาลองที่ track day
ใช่ถ้าไปงาน
ถูกปะ
Shift Up Track Day จะมีได้ลองหลายแบบหลายคัน
ก็ขอให้มาคุยกันมาลองกันว่าเราชอบ
เดี๋ยว
character รถแบบไหนอะไรเงี้ย
Shift Up Track Day รอบหน้านี่แก่งกระจานเดี๋ยว
แกงอาจารย์เลยเหรอ
ไอ้นี้คิดถึงมากสนามนี้อยากวิ่งมานานแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้วิ่งนาน แม่งสนุกสุดแล้วในไทยนะ
เออ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ
มาเลยครับ